อ่ะห้าสี่สามสองอ่ะเขามาคำว่าเรามีลูกกับมุกดายังไงคะ
แอบมีลูกกับ กับมุกไปแล้ว
เออ
ลูกไม่ใช่ไม่ใช่คน ลูกที่เป็นหนูน้องหนูน้องลัคกี้ครับมุกซื้อให้
เออ
มุกซื้อให้เพราะว่าช่วงนี้เรา เราค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเหมือน passion ในชีวิตมันหมดอ่ะ มันไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อเพราะเราอยู่กับการทำงานแบบ มีเป้าหมายมาตลอดให้ครอบครัวให้คนรอบข้างให้กับ สิ่งอื่นๆอะไรเงี้ยเราก็วางวางทุกอย่างไว้แล้วพอมันทำสำเร็จแล้ว มันก็มันก็เลยแบบเราจะทำอะไรต่อ เรายังหาจุดเป้าหมายต่อไปของเรายังไม่ได้
ก็เลยเลิกให้ครอบครัวละ
ก็ยังให้อยู่ก็ยังคงให้อยู่ครับ แต่ว่ามันมันมันก็ยังมันโอมันดีมากๆแล้วตอนนี้
เออ เออ
มันก็เลยมุกก็เลย ถ้าเกิดคุยกับพี่หนิง
เสียงเราอะ
มุกผู้ชายหล่อ เอาไหม
ไม่สเปค
เอาไม่ใช่ไปก่อน
อ่ะงงแล้วค่ะเห็นไหม
<laughs>